ในหมู่บ้านเล็กท่ามกลางหุบเขา มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่าแม่คำ เธอเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียวมาตั้งแต่เล็ก ลูกชายของเธอชื่อว่าทิดเปียก ตั้งแต่เกิดมาพ่อของเขาก็จากไป แม่คำทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น ทิดเปียกเติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่เขากลับเป็นคนเกียจคร้าน และมักดูถูกแม่ของตนเองที่เป็นเพียงหญิงชราผู้ยากจน วันหนึ่ง ทิดเปียกได้พบกับสาวงามจากตัวเมือง เธอชื่อว่าออน เป็นหญิงสาวจากครอบครัวมีฐานะ ออนบอกกับทิดเปียกว่า ถ้าเขาอยากแต่งงานกับเธอ เขาจะต้องมีเงินและที่ดินมากพอ ทิดเปียกจึงเริ่มคิดหาทางที่จะได้เงินมาโดยไม่ต้องทำงานหนัก แม่คำ ข้าจะขายบ้านและที่ดินของเรา ข้าจะเอาเงินไปตั้งตัวในเมือง ทิดเปียกประกาศ แม่คำตกใจ น้ำตาคลอเบ้า ลูก บ้านนี้เป็นของพ่อเจ้า เป็นที่ที่เจ้าเติบโตมา จะทิ้งมันไปจริงหรือ ข้าไม่อยากอยู่บ้านเก่าแบบนี้อีกแล้ว ข้าจะไปเป็นเศรษฐีในเมือง แม่อย่ามาห้ามข้า แม่คำพยายามอ้อนวอน แต่ทิดเปียกไม่สนใจ สุดท้ายเขาขายที่ดินและบ้านของแม่ได้เงินก้อนหนึ่ง เวลาผ่านไปหลายปี ทิดเปียกใช้เงินฟุ่มเฟือยและติดการพนัน ไม่นานเขาก็ล้มละลาย ออนที่เคยรักเขาก็ทิ้งไปหาเศรษฐีคนใหม่ หมดหนทาง ทิดเปียกเดินกลับมายังหมู่บ้าน เขาพบร่างของแม่คำที่ซูบผอมและอ่อนแรง นอนอยู่หน้ากระท่อมเก่าที่ชาวบ้านสร้างให้เธออยู่ แม่ข้ากลับมาแล้ว ทิดเปียกพูดเสียงสั่นเครือ แม่คำมองลูกชายด้วยแววตาอ่อนโยน แม้จะเคยถูกทอดทิ้ง เธอยังรักเขาเสมอ กลับมาแล้วหรือลูกแม่ เธอพยายามยิ้ม แต่ไม่นานก็หลับตาลงเป็นครั้งสุดท้าย ทิดเปียกทรุดลงร้องไห้อย่างเสียใจ แต่ไม่อาจแก้ไขสิ่งที่ทำลงไปแล้วได้ เขาสูญเสียแม่ผู้ให้กำเนิดไปตลอดกาล เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่าบุญคุณของแม่ยิ่งใหญ่ ลูกที่ลืมบุญคุณย่อมพบแต่ความทุกข์